สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม EXTra Sound Production นะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของการ 5 วิธีการปลอกสายไฟนะครับว่าเราจะปลอกสายไฟออกอย่างไรนะฮะปลอกให้เหลือแต่ทองแดงนะครับ ซึ่ง 5 วิธีนั้นได้แก่นะฮะอันดับแรกผมขอเป็นปากแล้วกันนะฮะปากนะฮะปากคือปากมนุษย์นี่เองนะฮะ2ไฟแช็ก3คีม4มีคัตเตอร์แล้วก็5กรรไกรครับ ซึ่งกรณีใช้ปากเนี่ยนะครับ จะเป็นการกรณีที่เราลืมอุปกรณ์ไปด้วยนะครับ ซึ่งจะปอกได้เฉพาะสายที่มันมีขนาดเล็ก แต่ถ้าเป็นสายปอกใหญ่แบบนี้คงใช้ปากไม่ได้นะครับ สายครอบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยววิธีการ อันนี้ง่ายเลยครับไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะดูสายไฟอย่างเงี้ยเราก็ กะระยะที่เราจะปอกก็สักประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมก็จะทำการกัดเลยนะฮะเอา แล้วแต่ถนัดบางคนฟันด้านไหนดีก็ฟันนั่นแหละฮะผมก็จะเอาฟันเกือบกรามสักหน่อยครับ แถวๆเนี้ย นะครับได้เห็นไหมครับนี่ได้แล้วอันหนึ่งครับ ได้แล้วอันหนึ่งนะฮะใช้ปาก นี่สองครับ ได้เหมือนกันครับ เนี่ยแล้วก็พันครับ นี่คือ ความสวยงามหรือการปอกด้วยปากนะครับ ซึ่งจะ ไม่ค่อยมีสายทองแดงด้านในขาดสักเท่าไหร่นะฮะซึ่งดีมากนะฮะแต่ปัญหาคือ เจ็บฟันครับปัญหาคือเจ็บฟันนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ใช้ได้ในกรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์นะครับ ใช้ได้กับสำหรับสายไฟขนาดเล็กนะฮะไปดูวิธีการต่อไปกันเลยครับผม ครับผมวิธีการต่อไปคือการใช้ไฟแช็กในการปอกนั่นเองนะฮะซึ่งเราจะใช้ไฟหรือความร้อนในการทำให้ อะไรนะครับพลาสติกที่ครอบอยู่ยางที่ครอบอยู่สายไฟนั้นละลายนะครับมาดูกันเลยครับวิธีการครับก็ ขีดไฟแช็กลนเลยครับ ลนแล้วให้มันดำๆนะฮะมันไหม้นะฮะเห็นไหมครับไหม้เริ่มไหม้แล้วครับเริ่มไหม้แล้ว จากนั้นก็ ทำการหาผ้าหรืออะไรก็ได้นะครับ มาดึงออกครับ นะฮะก็จะได้ด้านหนึ่งแล้วครับ ลนอีกด้านครับลนอีกด้าน จนไหม้นะฮะไหม้พอปานกลางนะครับ ไม่เยอะเดี๋ยวมันเข้าไปลึกจนเกินไปครับ หาอะไรมาลองมือแล้วก็ดึงออกครับนั่นครับอันนี้วิธีคือเรามีเฉพาะไฟแช็กเอาพันสายไฟอย่างดีนะวิธีนี้ก็ความสวยงามก็ สวยงามนะฮะไม่มี ทองแดงด้านในขาดนะฮะแต่จะเหม็นเล็กน้อยนะฮะเป็นอันตรายต่อสุขภาพการหายใจสักหน่อยนะฮะเพราะยางมันไหม้นะครับ เนี่ยสวยงามนะครับนี่คือ สายไฟที่ปอกด้วยไฟแช็กครับผม ต่อไปครับผมเป็นการปอกสายไฟด้วยคีมนะฮะถ้าเรามีคีมเราไม่มีอย่างอื่นนะฮะวิธีการต่อไปนะครับ คีมนั้นนะครับอธิบายนิดนึงมันจะมีตัวคาบแล้วก็มันมีปากแหลมและปากตู้ตัวนี้ผมเอาปากตู้ปากแหลมมานะฮะก็จะมีเนี่ยแต่ตัวคล้ายๆใช้ในการตัดลวดนะฮะ มันจะเป็นคมๆถ้าดูด้านนี้ก็มันก็จะอยู่ฝั่งนี้มันคล้ายๆมีดเลยที่เขาให้มานะครับวิธีการคือเราใช้ส่วนนี้นะฮะในการปอกนะฮะคาบด้านไหนก็ได้นะฮะขอให้ ตรงมันคมๆเนี่ยฮะเราก็ทำการหมุนเลยฮะ หมุนแล้วก็คาบๆไปให้มันขาดครับ แงบแงบแล้วก็ดึงครับ นั่นไงฮะ มีขาดไหมครับ ไม่มีนะฮะลวดทองแดงไม่มีขาดเหมือนกันนะฮะสวยงามนะฮะวิธีนี้ อีกข้างครับอีกข้าง ทำการคาบกะระยะแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะฮะ หมุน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  จากนั้นดึง โอ้ อึ๊บ โอ้โห นะ นี่คืออีกด้านนะฮะ มีความเสียหายนะฮะทางลวดทองแดงนิดนึงนะฮะวิธีการใช้คีมเห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนการถูกบีบนะฮะมีเกือบขาดด้วยนะฮะ วิธีการนี้ก็ยังอยู่เกือบครบแต่เส้นลวดอาจจะมีขาดไปบ้างนะฮะ แต่ ข้อดีก็คือมันก็ง่ายนะฮะข้อเสียคือใช้แรงนะฮะแล้วก็เส้นลวดจะขาดนี่คือวิธีการใช้คีมในการปอกสายไฟนะฮะ ครับผมวิธีการต่อไปนะครับคือใช้มีดคัตเตอร์นะฮะหรือมีดปกตินะฮะด้านใช้ด้านที่คมในการปอกนะครับกะระยะแล้วก็ทำการเอามีดวางแล้วเอามือสองข้างวางแบบผมเนี่ยเอานิ้วชี้นะฮะแล้วก็หมุนนะฮะอย่ากดแรงนะฮะอย่ากดแรงนะครับ หมุนพอประมาณนะฮะหมุนพอประมาณหมุนกลับไปสักสองรอบแล้วกันนะฮะ นะครับ จนเรารู้สึกว่ามันเข้าได้ละเราก็ผีดูนะฮะอันนี้ยังไม่ขาดครับเอาใหม่ครับ กดแรงกว่านี้ครับ กดแรงกว่านี้ครับ นะฮะรู้สึกว่ามันคึดด้านในฮะมันไปคือ คมมีดมันไปโดนใน สายทองแดงนะฮะ แล้วก็ผีดูครับจากนั้นก็ดึงครับ โอ้โหเอาไหมครับก็ ปอกแบบให้มันขาดไปเลยดีกว่าครับนี่ ครับ มีดไม่ค่อยคมนะฮะมีดเก่าแล้วมีดสนิม นี่คือความสวยงามของการใช้มีดนะฮะ บางคนปอกอาจจะโดนด้านในขาดไปด้วยก็มีนะฮะวิธีนี้ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงต่อสายด้านในมันจะขาดไปด้วยนะครับเอาอีกข้างครับอีกข้าง ผมจะกดแรงๆลองดูด้านนี้ครับให้มันขาดไปเลย ให้มันขาดไปเลย ให้มันขาดไปเลย แล้วก็หักแล้วก็ เอามันขาดไปเลยครับ นี่ขาดแล้วครับ นี่คืออีกข้างนะครับในการปอกสายไฟนะครับในการใช้มีดก็ดูความสวยงามครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่โอเคนะฮะแต่ว่า อาจจะโดนมีดบาดก็ได้นะฮะหรือมันโดนด้านในนะฮะทำให้ลวดทองแดงมันขาดออกทำให้จำนวนทองแดงเหลือน้อยนะฮะอันนี้คือวิธีการใช้มีดครับผม ครับผมวิธีต่อไปนั้นเป็นวิธีการใช้กรรไกรนั่นเองนะฮะในกรณีที่ไม่มีมีดไม่มีคัตเตอร์ไม่มีไฟแช็กหรือฟันไม่ดีนะฮะใช้ฟันในการปอกสายไม่ดีก็ใช้คัตเตอร์ไม่ใช่ใช้กรรไกรนะฮะกะระยะครับใช้ความคมกดครับกดแล้วหมุนครับคล้ายๆมีดแต่ว่าตัวนี้ก็จะกด ให้พอดีพอดีนะฮะ ให้พอดีพอดีปั๊บกะว่ามันขาดแล้วเราก็ คืบออกเลยครับ เนี่ยเห็นไหมฮะปึ๊บ นะได้หนึ่งข้างครับอีกข้างนึงครับ กดครับ ตัดครับตัดแล้วก็หมุนครับหมุนหมุน หมุนรอบสายไฟพอประมาณครับแล้วก็ดึงออกครับนั่นไงฮะไปแล้วฮะ มาดูความสวยงามนะฮะมีขาดบ้างไหม ถ้าเซียนแล้วก็ไม่ขาดแบบนี้ฮะก็อยู่ได้นะฮะวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีนะฮะสำหรับคนที่มีคัตเตอร์นะครับข้อดีของมันคือ มันเร็วครับเมื่อกี้ปอกนิดเดียวไปเลยครับเพราะมันมีคมสองด้านแล้วก็ปัดไปมันจะทำให้ปอกสายได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ข้อเสียคือมันอาจจะโดนทองแดงด้านในทำให้ทองแดงขาดเหลือน้อยนั่นเองนะครับแล้วก็บางครั้งคัตเตอร์ไม่ใช่กรรไกรเรามาโดนในสายพวกนี้อาจจะทำให้คมมันหายเสียหายก็ได้นะฮะแต่ต้องไปซื้อกรรไกรใหม่เอาไปตัดผ้าตัดอะไรอย่างจะไม่เข้านะครับนี่คือวิธีการปอกสายไฟใน5แบบนะฮะสำหรับคลิปนี้อาจจะมีอะไรผิดพลาดนะฮะหรือมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะอยากให้ผมทำเรื่องอะไรหรือมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมนะฮะถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ในที่ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม